โอเค วันนี้เรามาอยู่กับเกม แฮปปี้คนเลี้ยงหมู กันนะครับ ผมมี เจ็ดสิบ เพชร เดี๋ยวผมจะเอาไปหมุนกงล้อให้ดูว่ามันจะคุ้มไหมนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ มันคุ้มสุดๆ แต่ไม่รู้ว่ามันดวงใครดวงมัน เรามาดูกันนะครับว่า เจ็ดสิบ เพชรนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง ส่วนตัวผมอยากได้น้ำยา อ่า X ครับ คูณหนึ่ง น้ำยาปรับดีนะครับ คุ้มสุดแล้ว เดี๋ยวผมจะหมุนเลย ได้ตังค์ห้าร้อยไม่คุ้มนะครับ ขอหมดสัก ยี่สิบ เพชรได้น้ำยา X ได้ไหม สอง ยี่สิบครั้ง เอ้ย สิบ ยี่ อ่า สิบครั้งก็ตีไปเป็น อ่า ยี่สิบ เพชร ตอนนี้ครั้งที่สี่ ปึ๊บ โอ้ย เกือบ <laughs> ครั้งที่ห้าครับ ไม่ได้ครับ ครั้งที่หกครับ โอ้ ไม่ใกล้เลยครับ ครั้งที่เจ็ด ตึ๊ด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  โอ้โห ครั้งที่แปด ไม่ออกเลยครับ ครั้งที่เก้า ปึ๊บ โอ้โห ครั้งที่สิบ มาสิลูก โอ้โห ไม่ได้ ผมว่าจะใช้น้ำยาเร่งคูณสอง สิบเอ็ด ไม่คุ้ม เจ็ดสิบเพชรนะครับ สิบสอง โอ้โห ไม่ออกเลย รีก่อน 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 แป๊บหนึ่ง ใจเย็น <laughs> ยังไม่ได้อะไรเลย เกลือทั้งนั้น น้ำยา X มาลูก X มาลูก X มาลูก ถ้า X ครั้งหนึ่งก็คุ้มแล้วครับ เพราะว่าน้ำยา X ครั้งหนึ่งก็แปดสิบเพชร ขอแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียว มา โอ้โห ครั้งเดียว อือหือ จะหมดแล้ว โอ้โห เอาเรื่องว่ะ จะไม่ออกให้หน่อยเหรอ เจ็ดสิบเพชรฉัน โอ้ ออกให้หน่อย อือหือ อีกสิบห้าที ไม่ออก ต้องใช้คาถา โอมสนมโกยสมกะสมกะสมกะโป้ง เฮ้ย ลืมใส่คำว่าเพียง โอ้ เกลือครับ อันนี้น้ำยาถ่าย ถือว่าดีนะ มันยี่สิบเอ็ด โอมสปาตะโกยสปาตะเกสปาตะโกยสปาตะโกยเพียง ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอ้โห เสียวอ่ะ โปะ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  โอ้โหจะหมดแล้ว นั่นมาแล้วครับเรียบร้อยนะครับ เราได้ทั้งยา X อันนี้คุ้มแล้วนะปกติเราซื้อแปดสิบเพชร เออได้ยา X ได้ เงินได้อาหารได้น้ำยา วางยาอีกนะครับ เอาหมดหมดเลยแล้วกัน เจ็ดสิบเพชรว่าเราจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้ผมชิลแล้วเพราะว่ายังไงก็ไม่ขาดทุน มาขวดที่สองเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะขวดที่สองครับขวดที่สอง ร้อยหกสิบเพชรนะแต่ผมลงทุนแค่เจ็ดอ่าเจ็ดสิบเพชรนะครับ อ่าอันนี้ก็ยี่สิบเพชรเห็นไหมเออมันคุ้มอ่ะ ได้สองขวดอ่ะ ได้อะไรผมไม่ซีเรียสแล้วตอนนี้ ได้ขวดหนึ่งลูกอีกขวดหนึ่งลูกอื้อหือ ขวดหนึ่งลูกขวดหนึ่งลูกขวดหนึ่งลูก มาอื้อหือ อีกขวดหนึ่ง ขวดหนึ่งลูก มาโอ้โหอ่าก็ได้น้ำยา X นะครับ สุปปะเดกุยสุปปะเดกิมาโอ้โห อีกอีกครั้งเดียวสุดท้ายครับ เปี้ยง โบบะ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 สปาเดเกิล โอ้โหไม่ได้นะ หมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีเพชรนะครับผมแนะนำมาให้ทำแบบนี้ดีกว่า นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ